เออ นี่เด้อพี่น้อง ข้อยสิพาย่างเบิ่งกะแทนา เบิ่งเขตเบิ่งแดน แต่ว่าข้อยก็บ่เคยอยากได้ของคนดอก แต่ว่าคนมันอยากได้ของข้อยก็ซ่างเขาเถาะ เออ ตายไปละมันเอาไปนำบ่ได้ดอก มันอยากได้ หลักนั่น เขาก็มาฝังไว้เด้นี่ทางซ้ายนี่ เขาเป็นคนฝัง เขาย้านเฮาไถหัวกะแท แต่ว่าข้อยก็บ่มีรถไถ ข้อยบ่เคยไถจักเทื่อดอก นี่มันเป็นจั่งซี้ ทางขวานี่ของข้อยนี่ ข้อยบ่เคยไถนาจักเทื่อดอก หลักนั่นก็เอามาฝังไว้ตั้งกี้ก็มันก็กลางอยู่ดอก เบิ่งเป็นหยังกะแทน่ะ บ่ไหนมีหลักนั่นมันก็มันก็คาหลัก เพราะว่ามันเอามาฝังเองนั่นแหละ มันไถเข้ามาบ่ได้ คันกายหลักไปมันก็แหะเข้าแซะเข้า คนอีหยังมาสวดลวดมาตะกะตะกามมันอยากได้ของคนแท้ ตายไปแล้วมันเอาไปนำได้อยู่ติเบิ่ง นี่บ่อนบ่มีหลักจั่งซี้มันก็แซะเข้ามาจั่งซี้พี่น้องเบิ่ง จนว่ากะแทหางอเบิดก็สร้างแม่มันเถาะ คนเฒ่าคนโอเขาว่าให้มันเอาไปโลด คนไหนมันอยากได้ของคนน่ะ มันบ่พอสิร่ำสิรวย มันบ่กล้าพอเอาเบิดทงเบิดไร่ดอกนาน่ะ เอาซะ กูสิทานให้ ให้มึงร่ำมึงรวยเด้อ ตายแล้วมึงก็มาหอบใส่โลงไปนำเด้อ เออ บ้านพี่น้องก็สิเป็นคือบ้านข้อยอยู่ล่ะหวาเนาะ ลางคนนั่นอยากได้อยากดีหลายหลาย แต่ว่าข้อยก็บ่เคยยากนำเรื่องกันแค่เรื่องแดนดอก อันปีหนึ่งไถหุดอยู่สามเที่ย เห็นว่าเจ้าของมีรถไถก็ได้ กูละเงิดกูละออนซอน จะแม่นมันอยากได้ไปหยังกะเดียกกะดอแท้ คันแม่นตายนี่เขาเอาดินถมหน้ามันคือเก่านั่นแหละคน สวดลวดตะกะตะกาม นี่ทางนี้ของเขาเด้นี่ นี่นี่ทางนี้ ทางนี้ของข้อย แต่ว่าข้อยก็ไถนาข้อยก็บ่เคยไถหัวกะแทจักเที่ยดอก ข้อยก็บ่อยากได้เนาะ ข้อยก็ว่ากะแทมันก็มีไว้ให้ย่าง เบิ่งเป็นหยัง ไถเอานะ ไถเอาให้แม่มันรวยพอ คนไหนบ่มีหลักไถเข้าไป สวดลวดหลายตะกะตะกาม